สวัสดีค่ะแม่ต่ายมาเล่นบ้านน้องชาย ฝรั่งลาวบอกว่าให้เอื้อยพาหลานมาเล่นอยู่เฮียนเพิ่น เพิ่นสิไปต่างจังหวัด <laughs> ซื้อซื้อลาซานมาให้หลาน ให้กินอยู่นี่เบิ่งทีวีอยู่นี่เบิ่งหนังอยู่นี่ว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเข้าอบแล้ว เบ้ยฝรั่งลาว บอกเอื้อยเด้ คุยกันเมื่อเมื่อวานนี่พี่น้อง เอื้อยเจ้าเอามาม่าไปกินนำว่าซั่น แต่อันนั้น ผมอยากผมมักอันนี้ว่าซั่นมันมักยี่ห้อต้มยำนี่แต่สีเหลืองจะออกไปเด้อว่าซั่นเอาไปกินอยู่เฮียนเจ้านำหรือว่าเจ้าสิกินรสเผ็ดว่าซั่น แต่ว่าเออเดี๋ยวสิ เออเอาไปนำดอกสิไปกินนำมันแม่นฮู้จักความค่ะพี่น้อง เออเพิ่นอาหารเมนูเพิ่น คนมักเส้น <laughs> เด็กๆเขาดูทีวีอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก้อยลาซานญ่าก่อนค่ะ
Ja. Ja.
กำลังอบลาซานญ่า โอเค
Halvmål.
ล้างมือยังลูก Vi tvättar händerna, vi ska äta nu snart. เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็มาลูก สอง
Hello. Jag vill sitta där. Och jag vill sitta. Um,
Varsågod, sitt ลูก Ska vi hitta våran glas? แก้วใส่นอกแก้วแบบนี้
Wow.
ว้าว นี่ค่ะ ลาซานค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้เด็กๆก่อนนะคะ โอ้ย
Wow. Wow. Jag vill ha en liten bit.
Det är varm.
Ja.
ร้อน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 
Jag får vänta.
ลีน่าบอกว่าลีน่าจะชิมนิดหน่อย เริ่มต้นด้วยนิดหน่อยซัวแม่ก็จะกินด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย Ser gott ut.
Yummy.
มาทานด้วยกันค่ะ โอเค Lite ketchup.
Jag vill inte ha. Jag vill.
Du vill ha ketchup? Vänta.
Här.
Jag ska skaka lite. Oj, vad fin. Mammas också.
Wow.
Oj, vad fin. นี่ของแมวินค่ะ อันนี้ของมาม่าค่ะ ส่วนลีน่าไม่เอา ketchup ค่ะ โอเคค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เป่านะลูกแม่เว้ยเป่าเป่าเป่าอืม บัวเซอร์ลูก
Ja.
อืม
Jag
อืม En person ser dig. Mm, vad gott.
Mm.
อืม Vad bra. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาทานข้าวด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ ว้าว
ทานละซันค่ะ เป่าๆนะลูกนะบลัวซะอืม อร่อย
Mm, vad god.
อืม
Mm.
อืม
Mm.
ฝรั่งเล่า ให้เอื้อยกับหลานมาเล่นอยู่เฮียนเพิ่นซื้อละซ่านไว้ให้เอื้อยกับหลาน อืม
Vad god cream.
Very good.
Ja.
Lugn och ro, det här området.
Mm. Ja.
Mm.
Lugn och ro.
Lugn och ro.
Lugn och ro.
Mm. Fick du inga papper? Ah, då. แม่ลืมเอากระดาษให้อีหล่าบอก Vi skålar med med
Ja.
Mm. Skål, น้ำเปล่านะคะ Vatten, skål, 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 skål ท่านผู้ชม
Skål, person.
อืม
Mm.
อืม อืม อืมเหมือน Vill ni inte ha mer?
Nej.
Mm. Men jag sparar den här ifall du blir hungrig.
Ja, jag vill ha mer.
Mm. Mm.
Jag vill ha mer.
Vill du ha mer?
Ja.
Lite till?
Ja.
อืมนี่นะว่าลีน่าจะกินอีกนิดหน่อย
Lite.
Lite.
En liten bit.
Li Liten bit, นิดหน่อย นิดหน่อย โอ้ย Hur lite då då? Lite med köttfärs.
Den.
อ่ะ
Jag vill.
Lite นิดหน่อย นิดหน่อย แม่ก็จะกิน อีก
Och sen jag vill ha en liten bit också.
อืม Det finns här mycket. Morbror stor, köpte jättestor.
Till familjen lasagne.
Ja, det är familjen lasagne. แม่ตายบอกว่าน้าชายซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่เลย แม่ไม่ว่าเป็น Family Pack เลย ถูก ต้องแล้วลูก
Med en, med en Karin lasagne.
อื ม
Den vanliga.
อืม Kan jag få lite ketchup är snäll?
Ja.
Mm.
Och snäll mot dig.
Mm. Tack. อืม Äta, äta. มาแต่เช้าค่ะ กินข้าวเที่ยงที่นี่ หลังจากนั้นก็จะกลับบ้านนะคะ ตอนเย็นมืด อืม มาพักผ่อนกับลูก เปลี่ยนบรรยากาศ อืม
Mm.
อืม
Mm.
อืม
Mer tack.
อืม
Mer.
อืม
Mm.
เจ้าเองนะคะ ข้าวเที่ยงซ้ำ ว่าข้าวแลงรถพี่น้องตอนนี้ก็ตอนบ่ายแล้ว
Liten bit. Liten bit.
อืม
Yummy.
อ่ะกินกินกิน Har mer ket no ketchup? Nej. อืม อืม Bra dag.
Mm. Ja.
อืม เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวัน
Men mitt är kallt nu. Ja, tack.
อืม อืม แม่นแล้วบอกเจ้าบอกแม่ว่าเอาที่ละนิดที่หน่อยไม่กันหมดไปเนาะพี่หน่าเอ้ยเสียวเต้นเนื้อเอา
Mm.
อืม Börjar bli mörk snart. เดี๋ยวก็มืดแล้วอีกสักนิดสักหน่อยอืม
Ja.
เราจะล้างจงล้างจานไว้ให้น้องพร้อม แล้วก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
Mera.
Får jag skrapa den där då? Jag skrapa den där först. Mm.
Okej.
<laughs> สักหน่อย แซ่บบ่
Sabba.
แม่เมียนแซ่บบ่
Sabba. Sabba.
แซ่บอยู่ Tack för maten.
Sabiokas.
อ๋อแซ่บอยู่ครับ
Tack för maten.
อืมขอบคุณอาหารแซ่บอยู่ครับ
Jag kommer äta bara en.
แซ่บหลาย
Sablaj.
แซ่บหลาย
Sablaj.
อืม
Sablaj.
แซ่บหลายทักอ๋อขอบคุณอาหาร
Sablaj.
Tack för maten. อืม Duktig. ก็ไปเซให้ดูท่านผู้ชมไหมเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแม่ตายเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ในห้องโค้งห้องครัวนี่จักหน่อยแล้วก็จะไปดูทีวีน้ำเด็กหน่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะเสำเร็จเรียบร้อยแม่ตายก็จะกลับบ้านปิดตรงปิดเตาอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว สำเร็จเรียบร้อย จะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิมืดสิค่ำ วิทยุก็เปิดไว้ละ เปิดวิทยุไว้ป่ะลูก Har ni med er? Den behöver du stänga. เดี๋ยวมามันจะปิดเอง แล้ว จะได้ล็อกประตูให้น้องพร้อม กลับบ้านละ ไปขึ้นรถเมล์ก่อนมืด รีบกลับบ้านเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วมาดูบ้านเขา อืม ลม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 
What? Lite sämre.
เฮ้ยหรอ
Nu lägger jag din vatten. Händer?